Every endeavor I wanna remember.
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มฟ้าก่อนเลยนะกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Enzo นะผมแนะนำให้ฝึกตัวละครนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบต้องแบบใช้คิดคำนวณอะไรเยอะมากนะฮะในการเล่น Enzo เพราะว่าตัวละครของ Enzo มันต้องใช้โซ่ในการ control skill ฮะเดี๋ยว ผมจะลากมาก่อนแล้วค่อยดึงโซ่ไปด้านหลังนะฮะ buff มันจะได้ไม่ต้องออกจากกรอบฮะบางคนเล่นแบบดึงไปดึงมา buff ออกจากกรอบ buff เดินไปจุดเริ่มต้นคือแบบเลือดมันเพิ่มขึ้นก็จะเสียเวลาฟาร์มนะฮะต้องศึกษาให้ดีนะครับสำหรับการเล่น Enzo นะเดี๋ยวฟันก่อนเลยละกันฟันก่อนเลยละกันเนี่ยดูตามจุดผมก็ได้ฮะวิธีการ ลาก creep มาโยนแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อนเลยละกัน โอ้มังกรดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวด้านล่างเขามีอะไรขอแจมหน่อยได้ไหม แจมหน่อยได้หรือเปล่าเอลสูเลือดเหลือแค่นี้ทุ่มเท มา1 kill แรกผมไม่ได้ first blood ไม่เป็นไร เราเอา kill แรกก็ เอาล่ะมาเอามังกรต่อเลยละกันเดี๋ยวมันเหมือนมันจะไม่จบจริงๆให้ไอ้พวกนี้ขอสักทีหน่อยเถอะมาเถอะคิกซี่เดินแหลมจังเลยแหลมจังเลยมานี่มานี่โอเคฮะโอ้ยพวกด้านบนไหวต่อเหรอเพื่อนนายไหวเหรอไม่รอด ทุกคนผมหิวอะผมหิวคนมันมีคนเลือดน้อยๆไม่ยอมกลับบ้านเอาเอลสูยังซูมอยู่เลยซูมเลยเพื่อน เออมาเอลสูมาดิเมดิมาดิมาดิมาดิได้อีกตัวได้อีกตัว ตัวนี้ไม่ไหวว่ะเลือดไม่พร้อมเอาเหรอน่าจะยาเอาเหรอเอาผมก็เอาสิอุ้ยมันชิบหายละเอาผมก็เรียบร้อยตัวนี้ไม่เอาแล้วไม่มีเลือดแล้วกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวด้านบนเขามีอะไรกันทำไมดูนวลเนียจังเลยขอแจมหน่อยได้ไหม อ้าวมาบังโซ่เพื่อนเรียบร้อยหายาตายเรียบร้อยเสร็จอีกตัวโอ้สบายมากชิวเวอร์เลย โหทุกคนตอนนี้ป้อมเราแบบนำมากเลยทุกคนนะเพราะว่าป้อมเขานี่แตก 3-4 ทางเลยอาจารย์เอกคิกซี่ออกมาคุยกันหน่อยมาเดี๋ยวจะตีให้เครียดเลย เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวมาไงเนี่ยเธอจะมาทำร้ายเพื่อนเราได้ไงมานี่มานี่ออกมานี่จะมาตีเพื่อนเราได้ไงเฮ้ยเอาต่อเปล่าอีก2คนนะเอาต่อเปล่าเดินมาแบบนี้เดี๋ยวโดนลากโซ่มาจัดมาเลยอุ้ยยกไม่ขึ้นทำไมยกไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะเอาเปล่าเดี๋ยวเอาฟ้าแป๊บหนึ่งนะจะได้ cooldown เร็วๆเดี๋ยวเธอจะเข้าไปไหมเข้าไปโอเคมาพร้อมแล้ว เรียบร้อยธรรมดาจะที่ไหนล่ะโอ้ทีมผมนี่ธรรมดาซะที่ไหน เฮ้ยคลิปตายเฮ้ยด้านล่างเอาป้อมเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งมาแบบนี้ผมว่าใช่ ชิบหายแล้วโอ้ป้อมยิงเอามันก่อนโอ้โหเมื่อกี้ป้อมยิงโคตรแรงเลยทุกคนหวัดดีไอรีเอาชิบหายเผื่อไปล็อก creep อีกเจริญโอ้ยไม่ได้ดังใจเลยตีป้อมก่อน สักตัวสักตัวเรียบร้อยโดนเฮ้ยกดไม่ถึงโอ้ไปดีกว่าไปดีกว่าทำไมมันเยอะจัง ไม่สู้ไม่สู้ยอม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 เอาชิบหายละเพื่อนเข้าแบบนี้เราต้องเข้าแล้วเราต้องเข้าแล้วโอ้ย ไม่ได้ปะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรอยู่ตรงบัฟฟ้านั่นไงจะเอซานิดเรียบร้อย โอเคตายจังหวะนี้ต้องตายออกไปด้านนอกซะไม่ให้มาไม่ให้มาตายไปซะโห เอาล่ะทุกคนเรามาจบกันดีกว่านะฮะ มาดิโดนล็อกแบบนี้ไม่รอดโอเคตีป้อมเลยไหมตีป้อมเลยก็ได้ เพราะว่าเอาซานิดก่อนไหมเอาซานิดก่อน เกือบได้ซานิดละสำหรับใครที่อยากเล่นเอนโซป่านะฮะสามารถหยิบมาได้นะครับตัวนี้ต้องแบบใช้ฝีมือนิดหน่อยนะครับแล้วก็ต้องแบบ ใช้ความพยายามฝึกฝนตัวสักนิดหน่อยนะเพราะว่าเป็นตัวที่แบบไม่ได้เล่นง่ายนะฮะเป็นตัวที่เล่นยากอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเอนโซเนาะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเกี่ยวกับการเล่นเอนโซนะตัวละครตัวนี้ก็เล่นยากอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดใครอยากหยิบมาเล่นนะสามารถฝึกก่อนในโหมดธรรมดาก็ได้ครับก่อนที่จะเอามาลง rank เนาะสำหรับเอนโซเนาะโอเคครับก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอริก้ากันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
何も言わない背中に対してなんて言えばいいのか。